มาข้าวหวานแหหาปลาไปย่างแซ่บๆหวานแหมาช้าไปลงไปจับในน้ำดีกว่า
เบสไวน์รวมคลิปฮาพากย์นรก
นี่ความฝันของใครหลายๆคนอ่ะมีบ้านหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่น
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทอดเกือบแซ่บๆเกือบช่างดาวแซ่บๆได้เลยเพื่อนทำไมถาดกับเตามันไม่สัมผัสกันวะไม่เป็นไรเพื่อนกูมีวิธีแก้หักแม่มเลย
อ่าเพื่อนมึงเอาไก่ใส่เลย เฮ้ยมึงแก้งี้เลยเหรอวะเฮ้ยเอาไป
กูเหรอ
กินไม่หมดอย่ามาคุยกับกู
What the fuck วิธีทอดลูกชิ้นด้วยตะแกรงยี่สิบบาทที่ซื้อมาจาก Shopee ค่ะทุกคน ยืดเป็นชีส
อะไรวะเนี่ยทำไมมันวุ่นวายจังเออ
เฮ้ยหลบไปดิหลบไปคนจะเอาถังไปตักน้ำกินแซ่บๆ
อะไรวะ มาค่ะทุกคนกินกาแฟตอนเช้าจะทำให้เราดีดนะคะ
มันก็ดีดเกินเจ๊
ใช่ครับที่นี่อินเดียเขาไม่หลบรถตำรวจกันเพราะรถตำรวจก็คือผับเคลื่อนที่ ทอดไข่ตอนเช้าเพื่อโปรตีนให้ร่างกาย
ใช่เพื่อกินไข่เพื่อสุขภาพที่ดี
ดูซิวันนี้จะได้กี่ฟองได้สี่ฟองอุ้ยไอไอมีบ่ไอไอมีน้ำบ่ไอไออยากกินน้ำไหมไอ
วันธรรมดาธรรมดาในฟลอริดา
เอ้ยรอบก่อนรอบก่อนมันจะไปไหนเอ้ย
วัดอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไล่กูทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมื้อเช้าเสร็จแล้วตั้งขวดน้ำเต็มกินมื้อเช้าอืมอืมอืมแซ่บๆอืมอืมเดี๋ยวนะ โอ้โหมึงจะสั่นอะไรขนาดนั้นวะ กูตั้งมึงไปตั้งนานแล้วนะเพื่อน โอ้โหมันยังไม่หยุดอีกมันเร่งความเร็วใส่ด้วย อืมเสียงน่ารำคาญ กูจะกินข้าว
โหตุ๊กแกบ้านมึงตัวโคตรใหญ่เลยว่ะรีบจับเร็วรีบจับเร็วจับแล้วเอาไปขายนะมึงเอ้ยได้หลายบาท
สวัสดีครับน้องสาว
ถ้ามึงจะไอขนาดนี้นะพี่มึงไปซื้อปอดใหม่มาใส่เถอะใช่ไม่เอาสิที่รักร้องไห้ทำไมเอ๊ะอะไรวะ เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆอะไรวะ กูตาฝาดหรือเปล่า
อืมแตงโมแซ่บๆเออเอา
อืมแซ่บแค่ไหนก็เชียวมนุษย์อืมขอสักคำโอ้มันก็แซ่บดีหว่า
เดี๋ยวนะ แมวกินแตงโมได้ด้วยเหรอ
โอ้ยหวานหวานนัวนัวอืม
โอ้โห
อืม
กัดกินแซ่บเลยมึง
โอ้ปะโทษแซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บคักอ่ะวันธรรมดาธรรมดาในหอพักชาย
อะไรวะเนี่ย
ว้าวมันพุ่งขึ้นไปแล้วเพื่อนโคตรเท่เลยว่ะ
เวโปรตีนเหนียวหนึบเข้มข้นเทแล้วไม่หกไหนดูสิว้า
นี่เพื่อนมึงคิดเหมือนกูไหมว่าเขาจะทำแบบนั้น
กูก็คิดเหมือนมึงแหละเพื่อน
เขาอ้าปากแล้ว <laughs> อ้าวคนข้างล่างเตรียมรับนะหย่อนลงไปแล้วนะไปเลย เอ้าเฮ้ย
โอ้โหเพื่อนมึงทำเฟอร์นิเจอร์กูแตก
เดี๋ยวมึงถ่ายคลิปอะไรดิกูบอกให้มึงไปรับด้านล่าง
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ฝนตกหนักเลยระวังเปื้อนนะครับ
ได้เลยค่ะ แม่เมื่อยกูหันมาเป็นชั่วโมงแล้วมันยังหันไม่ขาดพ่อครับเอาเครื่องตัดหญ้ามาหน่อย
ได้เลยลูกหันปาร์ตี้ของเหล่ายอดชายมักจะไม่ธรรมดาอยู่แล้วนี่ย่างไก่บนรถบรรทุกไงแหละไอ้น้องโคตรได้ feel เลยว่ะไฟโคตรแรง
Coca-Cola, Pepsi-Cola.
เฮ้ยไอ้แมวมึงนอนแซบจังวะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมันจับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันยังนอนไม่ตื่นเลยช่วยกูด้วย
ซามินามินาเอเอวักกะวักกะเอเอซามินามิเว้ยเกือบหล่น อะอิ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 
ใครจะกินก็กินครับผมไม่กินละดูนี่สิทุกคนนี่มันรูอะไรกันเนี่ยเฮ้ยมีตัวอะไรข้างในด้วยทุกคนตัวอะไรวะ
เฮ้ยเลยล่ะดูนี่สิทุกคนเพื่อนผมมันรักการเล่นเกมขนาดไหนขนาดเดินทางข้ามจังหวัดมันจะเอาเกมไปเล่นด้วยเลยเฮ้ยเลียกินน้ำไม่สะใจขอดูดหน่อยอืมจุดส่งหมาตัวนี้ไปแชมป์โลกได้เลยทุกคนโคตรแม่นดูกันช้าๆอีกทีนะครับ โคตรแม่นไปเลย GTA ลูกพ่อว้าว อัวอัวเอเอบ้านเราผักบุ้งไฟแดงอันนี้สเต็กไฟแดง กูว่าไม่ใช่ไฟแดงและไฟไหม้มากกว่าเฮ้ยไงเนิร์ดเยอะ วันนี้เข้ากรุงเทพวันแรกค่ะกำลังจะขึ้นรถบัสดูสิคะรถบัสคันโคตรใหญ่เลย
เฮ้ยทำไมมันไม่โดนวะทำไมมันไม่โดนวะนี่พวกเราคือทีม iPhone iPhone
หัวเว่ย
เว้ยหัวเว่ยอะไรเล่า Android เขาไม่นับออกไป
มาชึบชึบขนมปังเนื้อชิ้นหนึ่งนะได้เลยความเร็วเป็นของปีศาจชุบปั๊บใส่ถุงปั๊บเฮ้ยไม้ตกแมว โอ้โหโอ้โหเร็วเกิน
เฮ้ยว่างๆไม่มีอะไรทำ ควงปากกาเล่นนี่วะดูซิมันจะแม่นหรือเปล่าเออจะ
เรียบร้อยใครรับผิดชอบแล้วมึงอ่ะ
กูไม่คิดว่าจะแม่นขนาดนั้น สุดยอดคอมติดผนังไม่ว่าจะการ์ดจอเมนบอร์ด ซี พี ยู อะไรเนี่ยเอามาติดผนังให้หมดเพิ่มพื้นที่การใช้งานแต่ว่าเรื่องเสียงนึกว่าอยู่บนรถ เอฟ วัน เมื่อให้แฟนคุณเก็บผ้าให้โคตรเป็นระเบียบเมื่อผมเก็บผ้าเองเข้าไปดิวะเข้าไปการแบ่งแซนด์วิชที่เท่าเทียมแบบนายช่างพอได้ขนาดแล้วก็เก็บรายละเอียดกันสักนิดหน่อย
เรือมึงโคตรแรงเลยใช้เครื่องอะไรวะซูซูกิรุ่นใบพัดเท้า What ที่ยึดโทรศัพท์จาก Shopee ยี่สิบบาทมันเอาฝากองแอร์กูออกมาด้วยเลยหนึ่งอ่าสองโอเคลิงแม่นแล้วไปเอาอีกสี่กิโลก็จะถึงบ้านแล้วว่ะโคตรดีเออฮะเดี๋ยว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 รถม้ามาจากไหนวะเนี่ยการกินเป็ดปักกิ่งมันต้องมีน้ำซุปแซ่บๆราดน้ำซุปเลยทุกคน
มีลิงหลงเข้ามาในบ้านผมครับเขาบอกว่าไอ้ลิงนี่มันชอบทำลายข้าวของ อ้าวมึงกลายเป็นย่างลิงแซ่บๆเนี่ยมึง
ตื่นได้แล้วเจ้ามนุษย์ กูหิวข้าวข้าวกูอยู่ไหนเมล็ดธัญพืชกูอยู่ไหนอ่าตื่นได้แล้ว
เมื่อวานกูมาขึ้นลิฟต์ตัวนี้เหรอเพื่อนและเสียงกดปุ่มมันดังแบบนี้ เฮ้ยกินเหล้าแล้วคอแห้งว่ะขอกินน้ำเปล่าหน่อยดิอาจจะฮะมึงไปทำอะไรในตู้เย็นอย่าไปโกงอย่าไปเครียดอยากสเต็กริมทะเลอย่าไปซีเรียสโอ้เจ้าลวกกูเครียดเลยทีนี้
นี่การขี่หมูในชีวิตจริงเอาแครอทมาล่อแล้วก็ไปเลย
เฮ้ยมันทำได้เหมือนใน Minecraft จริงว่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวฉีดสเปรย์นิดนึงนะลูกค้าอย่าจับนะคะอ่าจะสวยแล้วจะสวยแล้วเอ้าจับทำไมอีห่า
เฮ้ยกูบอกกูหิว
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถ่ายคลิปอยู่ได้กูหิวเขากูหิว
ใจเย็นสิใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นก่อน
เอ้ย กอโก้เอาไปไง
ใจเย็นก่อน เดี๋ยวจะเอาให้นะเดี๋ยวเอาให้
กูหิวกูหิวเขาเอ้ยได้แล้ว
โอ้โหจะหิวอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
แฉบ นี่เล่นเกมธรรมดามันธรรมดาไปนี่กูขี่ม้าเล่นเกมไปด้วยเลยโอ้ย headshot เปล่าโอ้โห headshot สองตัวเลยเฮ้ยเหมือนมีตัวอะไรหลบอยู่แถวนี้นะแต่ว่ามองไม่เห็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเห็นกูหรือเปล่าวะเฮ้ยหลบหลบหลบ
ตัวอะไรนะว่าทำไมมองไม่เห็นนะ อืมอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะเรามาอบคุกกี้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีกันดีกว่าแล้วเริ่มเลยเดี๋ยวนะกูได้กินไม่ไหม้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหขาดยืดเป็นชีสเลยที่นี่รัสเซียไอ้น้องถึงถนนจะลื่นแต่รถกู
มองไม่เห็นหรอกมึงมองไม่เห็นหรอก
drift ได้ว่ะอานูรายูโนอาจาวดาโตกิโอเอาพังนี่เพื่อนใหม่ของนายนะลักกี้เฮ้ยงี่เง่าว่ะ แล้วทำไมมันต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยวะเทคนิคการเดินป่าง่ายๆนะครับคุณต้องมองข้างหน้าทุกก้าวก้าวอย่างมั่นคงแค่นี้คุณก็เดินสบายแล้วเราจะเทนมลงไปในไอศครีมนะครับก็เทกาแฟลงไปนิดหน่อยครับผม enjoy ครับผม
ขอบคุณครับเชฟเดี๋ยวเวลาชิมว้ายมันจะเกิดมาสีขาวหาพ่อหาแม่มึงทำไมถ้ามึงชอบสกปรกขนาดเนี้ยฮะไปเล่นอะไรมาเนี่ยฮะมีแต่ฝุ่นเต็มตัวหมดเลย
มาอาชิบแบมเหลือตัวหนึ่งปับปับปิ้ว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 หา มาครับผมทำอาหารจานด่วนชอบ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 เอาไข่มาโอ้ยจะไปดูบรรยากาศท้องนานี่สิครับ โคตรอุดมสมบูรณ์เลยอะ ทุกคนดูนี่สิโคตรดี
ผมไม่ทายว่าในกล่องนี้มันมีอะไรสาม สอง หนึ่งไปเลย
มาเดินป่ากับเพื่อนครับ เตะตัดขาวิวโคตรสวย
เรามาดูหมาสะบัดหน้าแบบ slow motion กัน
รู้ได้ไงเพื่อนว่าเขาเป็นคนอินเดีย
งึงงงักงักมันเป็นงึงงึงงัก
มิสเตอร์พีนั่งทำงานแซ่บๆ
เอาละหาไม้มาลองแบบนี้นะโอเคสองชั้นก็น่าจะพอขี่มาเลยเพื่อนอุ้ยเอาเฮ้ย
เจอรี่นายอยู่ไหนอ่ะ
ขอบใจนุช
เฮ้ยมัวแต่ถ่ายรูปไม่กินสักทีจิ้มจิ้มจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย
ก็กูจะถ่ายรูป
ตีลังกาเตะตะกร้อแบบ slow motion ใจวืด
นี่คือการละเล่นในวัยเด็กของผมเอาแก้วที่พอดีกับขันมาแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้แล้วมันก็จะหมุนวิวโอ้โหโคตรเร็วทุกคนดูดิ
ก่อนที่เราจะทำอาหารนะครับเราก็ต้องโชว์ลีลาการเดาะไข่กันซะก่อนนะครับเป็นไงโอ้โหเดาะแล้วไม่ตกแตกโคตรเท่เลยอ่ะ
กูจะได้กินตอนไหนวะเนี่ยหน้าพี่แกสุกก่อนไข่แล้วครับ <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ